รื้อป้อมกำแพงออกป้องกันผีบุญ ซึ่งคำว่าผีบุญคืออะไร ทุกท่านอาจจะสงสัยใช่ไหมคะ ซึ่งคำว่าผีบุญเนี่ยก็คือคำที่ใช้เรียกพวกกบฏคิดการใหญ่ แอบอ้างตัวเองว่ามีบุญญาธิการ มีฤทธิ์มีเดช บางคนเนี่ยถ้าโน้มน้าวใจคนเก่งๆ ก็สามารถระดมไพร่พลกำลังคนผู้หลงผิดให้ก่อกบฏกับทางการได้เลยค่ะ และแน่นอนว่าหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2 อยุธยายังมีความเป็นเมืองอยู่ไม่มากก็น้อย ด้วยเหตุนี้เอง เมื่อสมัยในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์จึงมีการสันนิษฐานกันว่าสาเหตุหนึ่งที่จำเป็นต้องรื้อป้อมกำแพงออกบางส่วน ก็เพราะรำคาญพวกผีบุญจะมาอาศัยช่วงหน้าศึกหน้าสงคราม หรือในขณะที่บ้านเมืองอ่อนแอเป็นกบฏ โดยใช้เมืองเก่าอยุธยาเป็นฐานที่มั่นได้ เหตุนี้ในตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1จึงได้รื้อป้อมกำแพงบางส่วนออก ซึ่งเหตุผลไม่ใช่เพียงแต่เพื่อความรวดเร็วในการสร้างกรุงใหม่ แต่ก็ยังแฝงนัยยะเพื่อที่จะไม่ให้พวกกบฏหรือข้าศึกศัตรูใดใช้อยุธยาเป็นที่มั่นได้ค่ะ